เคลือบเซรามิก Deepal S ศูนย์ เจ็ด มาชมงานเคลือบเซรามิกที่ 87 garage กับ Changan Deepal S ศูนย์ เจ็ด สีสันแสบตาบาดใจคันนี้กันนะคะ กับแพ็กเกจ cquartz uk สามจุดศูนย์ รับประกัน สอง ปี จากค่าย CarPro ผลงานหลังทำเป็นยังไง ทำอะไรให้บ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาด Deep Cleaning กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำรถเข้ามาในห้องเตรียมผิวในขั้นตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาติดตั้งเทปกาว ป้องกันตามขอบตามมุมเหลี่ยมสัน รวมถึงบริเวณส่วนโลโก้ และส่วนพลาสติกตามซุ้มล้อ ที่เราไม่ต้องการให้น้ำยาขัดไปโดน หลังจากนั้นเราก็ทำการประเมินแลกเกอร์สีรถของแต่ละคันว่าควรทำแค่ไหนบ้าง การขัดปรับสภาพสีผิวของที่นี่จะเป็นการขัดแบบ PCS เต็มระบบนะคะ และเนื่องจากสภาพรถของคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการแตกต่างกัน ในการปรับผิวก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมแตกต่างกันออกไป อย่างรถ Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกจากโชว์รูมมา ก็มีรอยขนแมวอยู่บ้าง แต่ไม่มีรอยลึก เราจึงเริ่มขัดจากใบเดนิม เพื่อปรับชั้นแลกเกอร์ให้เขามีความใสขึ้น และใช้ฟองน้ำเหลืองเพื่อลบรอยขนแมว และรอยโฮโลแกรมที่เกิดจากการขัดรอบแรก หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อด้วยการใช้ฟองน้ำสีแดงที่มีความนุ่มและความละเอียดเป็นพิเศษในการขัดชักเงา เพื่อดึงเฉดสีให้รถมีความเงาฉ่ำมีมิติมากยิ่งขึ้น เป็นตัวจบสุดท้ายในการขัดดูแลสีผิว ความแตกต่างก่อนปรับผิวและหลังปรับผิวก็จะประมาณนี้ค่ะ พวกรอยขนแมวและรอยโฮโลแกรมต่างๆ ก็จะหายไปหมดค่ะ ต่อมาเราก็จะนำรถเข้ามาในห้องล้างกันอีกรอบ เพื่อทำความสะอาดคราบผงฝุ่นจากการขัดในขั้นตอนนี้จะเป็นการล้างแบบไร้สัมผัส ใช้เพียงฉีดโฟมและน้ำล้าง เพื่อป้องกันการเกิดรอยหลังจากการปรับผิวค่ะสำหรับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้จะพิเศษหน่อย นอกจากแพ็กเกจเคลือบเซรามิกแล้ว มีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Smart Tech ที่สามารถกันความร้อนได้ด้วย ในส่วนของซันรูฟช่วยป้องกันการกระแทกและรอยขีดข่วนของหลังคาที่เป็นกระจกหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดพื้นผิวกันอีกรอบ ด้วยน้ำยา ไอ พี เอ Eraser จาก CarPro ที่ช่วยขจัดคราบความมันและคราบฝุ่นออกจากพื้นผิว ให้มีความสะอาดและ clean สุดๆ เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะของชั้นเคลือบเซรามิกกับพื้นผิวรถได้ดียิ่งขึ้น ต่อมาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเคลือบเซรามิกกันนะคะ Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้ใช้น้ำยาเป็นตัว CarPro cquartz uk สามจุดศูนย์ แพ็กเกจรับประกัน สอง ปี เป็นน้ำยานาโนเซรามิกที่มีซิลิก้าควอตซ์บริสุทธิ์เป็นส่วนผสมอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ค่าความแข็งของชั้นเคลือบเป็นพิเศษ และยังให้ความเงาฉ่ำของสีรถแบบ Deep Gloss ในส่วนของ base coat นี้ ทางเราก็จะให้การเคลือบ สอง layer โดยทิ้งระยะห่างให้เวลาน้ำยาเซตตัว แต่ละ layer ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ต่อไปก็จะมีการเคลือบเซรามิกล้อแม็ก ไฟหน้า ไฟท้าย ห้องเครื่อง และส่วนพลาสติกด้วย CarPro Deluxe ต่อด้วยการเคลือบเซรามิกกระจกรอบคัน ด้วย CarPro Fine ค่ะ ปิดท้ายด้วยการพ่นเคลือบ top coat เซรามิกรอบคันอีกชั้นด้วย CarPro เอส ไอ ซี นะคะ ตัวนี้เป็น base สูตรซิลิคอนคาร์ไบด์ค่ะ ช่วยเพิ่มค่าความแข็งของชั้นเคลือบ และยังปกป้องชั้นเซรามิกให้มีอายุการใช้งานที่ทนทาน ยาวนานมากยิ่งขึ้นสำหรับงานเคลือบเซรามิก CarPro ที่ร้าน 87garage เราก็จะให้การเคลือบทั้งหมดแบบนี้รอบคันเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะมีการทำความสะอาดภายใน เคลือบ treatment conditioner ในห้องโดยสาร และทำการตรวจ คิว ซี ความเรียบร้อยของงานก่อนส่งมอบรถของคุณลูกค้าค่ะ ก่อนจากกันไปก็ขออนุญาต run ภาพความเงางามของ Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันจ้า